หนุ่มในเครื่องแบบสีกากีที่ต้องขอกดไลค์ให้ในวันนี้ คือร้อยตำรวจโทรัชพงษ์ดอกสันเทียดี รองสารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้ลงทุนและลงแรง สร้างที่ล็อกรถจักรยานยนต์ บริเวณท่ารถประจำทาง สายด่านขุนทดนครราชสีมา เนื่องจากเล็งเห็นว่าในแต่ละวันมีพี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษา ซึ่งใช้บริการรถโดยสารประจำทาง เดินทางต่อไปยังตัวเมืองนครราชสีมา พากันมาจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้จำนวนมาก และอาจถูกขโมยได้โดยง่าย เมื่อเห็นถึงความไม่ปลอดภัยในทรัพย์สินของประชาชน จึงคิดทำที่ล็อกรถจักรยานยนต์ โดยปรึกษากับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรด่านขุนทด มีการประสานไปยังแขวงการทาง และเทศบาลตำบลด่านขุนทด เพื่อขออนุญาตใช้พื้นที่บางส่วน เทพื้นปูน พร้อมทั้งติดตั้งราวเหล็กเชื่อมโซ่สำหรับคล้องล้อจักรยานยนต์โดยได้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น แปดพัน บาท ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทห้างร้านต่างๆ บริจาคเงินช่วยเหลือมาส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลที่คาดว่าจะได้คุ้มเกินคุ้ม เพราะสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน
ครับ รถจักรยานยนต์นะครับ วันวันหนึ่งนะครับ มีปริมาณร่วมร้อยกว่าคันนะครับ แล้วเสี่ยงต่อการสูญหายเป็นอย่างยิ่งนะครับ แค่เข้ามา ถีบคอนะครับ หรือโจรกรรมไขใช้ไขควงไขก็สูญหายได้นะครับ ถ้าเกิดเราทำระบบป้องกันที่ดีอย่างน้อยๆก็ ช่วงที่จะเกิดการโจรกรรมเนี่ย ผู้ร้ายนะครับ ก็คิดอะไม่กล้านะครับอย่างน้อยก็ไม่กล้านะครับ
ด้านนายสนบัตรสูงเนินผู้ดูแลความเรียบร้อยท่ารถสายด่านขุนทดนครราชสีมา ชื่นชมว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะที่ผ่านมามีรถจักรยานยนต์ถูกขโมยเป็นระยะ
บางครั้งประชาชนจะรีบร้อนไปที่โคราชนะครับ ก็ลืมเอากุญแจออกมันก็มีนะครับ แล้วก็ก็เกิดอาการหายขึ้นมาต้องหมวกกันน็อกนะครับ อ่าผมขอขอบคุณท่านตำรวจที่มาทำให้ประชาชนนะครับ
ทำให้ได้อุ่นใจใช่ไหม
ประชาชนจะได้อุ่นใจขึ้นนะครับขอขอขอบคุณมากนะครับ
ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดนครราชสีมารายงาน